ในกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์จะมีกระบวนการผลิตที่ต้องนำชิ้นส่วนยานยนต์จากโรงงานผู้ผลิตเข้ามา เพื่อประกอบที่โรงงานหลัก ส่วนสำคัญของโรงงานผู้ผลิต เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์นั่นก็คือ เรื่องของคุณภาพของชิ้นส่วนยานยนต์ นอกจากจะต้องผลิตให้ได้ตามสเปคแล้ว ยังจะต้องรักษาคุณภาพวัสดุให้เหมือนใหม่ ชิ้นส่วนที่เป็นโลหะต้องถึงมือลูกค้าอย่างไร้สนิม หรือในบางกรณีผู้ผลิตรถยนต์บางรุ่นหรือบางยี่ห้อ อาจจะมีการยกเลิกการผลิต แต่ยังจะต้องมีการผลิตอะไหล่สำรองไว้ ในกรณีนี้ที่ชิ้นส่วนยานยนต์จะต้องเก็บไว้นาน 5-7 ปี หากมีการเก็บชิ้นส่วนรถไว้ไม่ดีพอ จนเกิดสนิมทำให้ราคาขายต่อจะตกต่ำลงกว่าอะไหล่ที่มีสนิมน้อย วิธีการป้องกันสนิมก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ที่พบเห็นบ่อยครั้งก็จะมีการชโลมน้ำมันกันสนิมที่พื้นผิว ซึ่งถือเป็นกระบวนการป้องกันการเกิดสนิมได้ในระดับหนึ่ง ก่อนบรรจุลงหีบห่ออย่างมิดชิด หรือบางกรณีอาจจะใช้สารดูดความชื้น เพื่อควบคุมความชื้น อย่างไรก็ตามการขนส่งชิ้นส่วนโลหะเหล่านี้ ที่เป็นระยะทางไกลและใช้เวลานาน มีโอกาสที่จะเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวน จึงจำเป็นต้องมีการป้องกันเรื่องสนิมที่มากขึ้น จนเป็นสาเหตุให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นตามมาค่ะ บริษัท GreenVCI เราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์และอุปกรณ์เสริม เพื่อป้องกันสนิมหลากหลายรูปแบบ โดยวันนี้เราอยากจะขอแนะนำสารป้องกันสนิมแบบผงบรรจุกล่องคือ VCI DIFFUSER หรือ VCI Emitter ประโยชน์ของ VCI DIFFUSER หรือ VCI Emitter ทำงานและป้องกันการเกิดออกซิเดชันอย่างต่อเนื่องนานถึง 24 เดือน ทำให้สามารถนำวัสดุมาใช้ได้เลยทันที สะดวกกว่าไม่ยุ่งยาก ต่างจากการเคลือบน้ำมันกันสนิม ที่ต้องนำวัสดุมาล้างน้ำมันออกก่อนใช้งาน ทำให้ต้องเสียแรงและเวลาเพิ่ม ป้องกันการเกิดออกไซด์บนพื้นผิว ทั้งโลหะและอโลหะ เช่น ทองแดง อลูมิเนียม ทองเหลือง และเหล็กชุบกาวาไนต์ สะดวกประหยัดในการใช้งาน ประหยัดพื้นที่ ปลอดภัยต่อผู้จับอุปกรณ์ปราศจากสารไนไตรและโลหะหนัก รักษาคุณภาพวัสดุให้เหมือนใหม่ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ